ปกติไปกินบุฟเฟ่ต์แกะกุ้งไงอะ หมั่นไส้ จับตาดูเลย จับตา ทุกคนคะตอนนี้มดก็อยู่ที่บุฟเฟ่หมูกระทะทะเลเผาไม่จำกัดเวลานะคะ ที่นี่ สองร้อยห้าสิบเก้า บาทเอง เห็นเพื่อนรีวิวอยากให้มาทานที่นี่เพราะว่าที่เนี่ยคือมีของให้เลือกทานเยอะมาก มีกุ้งหอยปูปลา มีอะไรเยอะแยะหมดเลย ตอนนี้มดมาเป็นคิวแรกนะคะ แต่ที่จริงอ่ะคนเต็มทุกวันเลย
มี
หัวเราะอะไรนะ
มันมีน้ำเต้าเหรอ
น้ำเต้าปูปลาเหรอ ไม่มี สวัสดีค่ะ ร้านนี้ก็คือสำหรับเด็กที่ สูงต่ำกว่าร้อยเซนก็คือทานฟรีนะคะ แบบอย่างนี้ค่ะ นี่ทานฟรีก็คือตัวแค่นี้ อันนี้ราคาเด็กก็อยู่ที่ เท่าไหร่คะ
ราคาเด็กร้อยห้าเก้า
ใช่อ๋อ ราคาเด็กร้อยห้าสิบเก้าส่วนสูงหนึ่งร้อยเซนถึงหนึ่งร้อยสามสิบเซนคือราคาเด็กนะคะ ส่วนร้อยสามสิบขึ้นไป
สองห้าเก้า
ก็คือสองห้าเก้าเป็นราคาผู้ใหญ่ น้ำต่างหากสี่สิบเก้าบาท เดี๋ยวเข้าไปดูรายอาหารข้างในกันเลยดีกว่า ใครแบบว่า ใส่กุ้งใช่ไหมนี่ นี่ สดมากอีมันดิ้นนะ มันไม่ได้ตายนะ มันดิ้นอยู่นะ แต่ว่าถ้าใครสงสารน้อง มีแบบน้องน้ำแข็งด้วย ตัวใหญ่นะ ใหญ่นะว้าใหญ่นะ ใหญ่นะว้าตัวใหญ่นะว่าไม่ได้ ก็ประมาณนี้เลยอ่ะ อันนี้คือที่น็อกน้ำแข็งแล้วนะคะ อันนี้ปู เป็นปูม้า เหมือนจะเล็กนะ แต่ไม่เล็กนะเนี่ย คือใหญ่อยู่นะ ไซส์ใหญ่อยู่นะคะทุกคน มีหอยแครง มีหอยหวาน อันนี้ยังไม่ลวกนะคะ สามารถลวกตรงนี้ได้ แต่ตรงนี้เขามีข้อห้ามด้วย ห้ามต้มปู ห้ามต้มกุ้ง ลวกแค่เฉพาะหอย ปูกับกุ้งเราไปปิ้งที่เตา นี่อันนี้ในส่วนของอาหารอยาก present มากตรงนี้ เป็นอาหารที่สามารถตักได้เลยถ้าใครชอบกิน อันนี้จะเป็นของสด อุ้ยมีไส้อ่อนด้วย ไส้อ่อนแล้วก็มีหมู มีปลา แล้วก็มีปลาหมึกด้วย อันนี้มีกิมจิด้วยนะ หมูกระทะ แต่มีกิมจิประหนึ่งอยู่เกาหลีอะไรอย่างงี้ บริการเองนะคะ คุณลูกค้าตรงนี้ส้มตำสามารถตำเองได้ ส่วนตรงนี้เป็นโซนผัก ใครอยากกินอะไรก็คือสามารถหยิบได้หมดเลยหัวละสองร้อยห้าสิบเก้าบาทเท่านั้น ส่วนน้ำจิ้ม น้ำจิ้มจะมีสองแบบ เนี่ยที่เขาก็เทอยู่ น้ำจิ้มก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดกับน้ำจิ้มหมูกระทะ ดู ไม่ไม่เคยเห็นซีฟู้ดสีอย่างเงี้ย สีแบบเขียวพาสเทล นี่น้ำจิ้มหมูกระทะเข้มข้นมากค่ะทุกคนดูดิ อันนี้ถ้วยขนมหวานนะคะ ห้ามนำไปใส่น้ำจิ้ม ฝ่าฝืนปรับถ้วยละห้าสิบบาท จับตาดูเลย จับตา ไม่ค่อยจะหิวเลยนะ ก็นี่ ปู ไปวางก่อนแล้วก็มาหยิบอย่างอื่นต่อ หมูสามชั้น ขาดไม่ได้ ที่นี่เขาสะอาดมากเลยนะทุกคนดูดิไม่มีแมงวันเลย แล้วก็ คือเขาปิดผ้านี้ไว้นะ เขาเพิ่งเปิดเมื่อกี้เพื่อที่จะให้ตัก แล้วที่นี่นะคะเขาเปิดบ่ายสองครึ่งปิดห้าทุ่ม คือมดมาก็คือมาตั้งแต่บ่ายสองนะคะ มาคิวแรกเลย นี่น้ำสามารถเติมได้ นี่ไข่มุกไง มีชาไข่มุกด้วย ใช่ ชาเขียวกับชาไทย ใครสายไข่มุกก็คือแบบว่าแนะนำเลย ไปตักลายอาหารบ้างดีกว่า น่ากินมาก โดยเฉพาะปูดองกุ้งดอง ปูม้าแบบโอ้โห เป็นตาแซ่บ มาที่นี่แบบอยากเน้นอาหารซีฟู้ด เพราะว่าเพื่อนบอกว่า มันสดจริง ดีจริง คือไม่รู้จะพูดว่ายังไงนอกจากคำว่าดี เดี๋ยวต้องทานดูก่อนว่าดีแบบไหน หอยแครง ใหญ่มาก จริงๆเหมือนเขาลวกอยู่แล้วมั้ง แล้วก็เอาไปลวกเพิ่ม เติมน้ำ ถึงเวลาในการปิ้งย่างของเราแล้ว ทีเด็ดก็คือเอามัน อันนี้ล้างมือแล้วนะ คือกินแบบ บ้านๆปกติก็คืออย่างนี้แหละ เตาแบบ ได้ดังใจมาก ดูดิ ใกล้สุกแล้ว ทุกคนอันนี้ที่เอามาสองเตาเพราะว่าจ่ายจ่ายเพิ่มนะ อันนี้คือเตาหมูกระทะก็คือเตาฟรีอยู่แล้ว แล้วก็อันนี้จะเป็นเจ็ดสิบเก้าบาทสั่งเพิ่มนะคะ หมูไหม้แล้ว มันไม่อยู่อะนะ ปกติไม่เคยกินหมูกระทะคนเดียวนะ พอมากินคนเดียวแล้วรู้สึกเหงาๆเหมือนกันนะ
เหงาเหงาเหมือนกันนะ
วันนี้ต้องพาเพื่อนไปกินด้วย เพราะว่าจะได้ช่วยกันปิ้ง มีปู รอก่อน ชิมอันนี้ก่อนดีกว่า กุ้งดองน้ำปลา มาลองดู สดนะ ไม่คาว ม้า อร่อย
อร่อย
ยำเขาไม่เผ็ดด้วยนะ คนไม่กินเผ็ดกินได้ รอให้มันสุกก่อน กินหมูดิบไม่ได้เดี๋ยวหูดับ คือทุกคนถ้ามากินน่ะ ตักมากินให้หมดก่อนนะ แล้วก็ค่อยไปตักใหม่ เพราะว่าเขาไม่ได้จำกัดเวลา สองห้าเก้า ไม่จำกัดเวลา คือจะกินแค่ไหนก็ได้นะทุกคน ของเขาก็เติมเรื่อยๆด้วย ไม่ต้องกลัวว่าแบบเออหมดแล้วแบบหมดเลยอะไรเงี้ย ขอเกรียมๆก่อน อืม อร่อย เพราะว่ามันไม่มีกลิ่นคาวหรือมีกลิ่นอะไรเลย สไลด์บางมาก เขามีที่สไลด์ตรงนั้นเลย มา ทีเด็ดก็คือกุ้ง ตัวใหญ่มาก ปกติไปกินบุฟเฟ่ต์แกะกุ้งไงอะ หมั่นไส้ แฟนแกะให้อย่างเงี้ยเหรอ ส่วนพี่แกะเองจ้ะ
แกเองจ้ะ
เนี่ยทุกคนพอเป็นกุ้งสดๆใช่ไหม คือแบบว่าเนื้อมันเด้งมากเลยอ่ะ ดูดิ อ่าโชค มาจ้า กับน้ำจิ้มซีฟู้ดยั่วๆ อืม นี่หอย เราไปลวกมา หวานมาก หมูตกน้ำ ได้กุ้งแล้วก็ลืมหมูไปเลย ใครที่อยู่แถวแถวรังสิตนะทุกคนแถวคลองเปรมประชามดแนะนำที่นี่เลยชาติอนันต์บุฟเฟ่หมูกระทะทะเลเผา สองร้อยห้าสิบเก้า บาท คุ้มมากสายซีฟู้ดน่ะแนะนำที่นี่เลยของเขาสดจริง แล้วก็น้ำจิ้มอ่ะเด็ดมากอร่อยจริง ของเขาก็เติมเรื่อยๆเลยนะ ไม่ต้องกลัวว่าแบบเอ้ยมาแล้วแบบคนเยอะแล้วของจะหมดเขาเติมเรื่อยๆ แล้วแบบของสดๆทั้งนั้นสายซีฟู้ดคือแนะนำเลย ร้านนะคะเปิดตั้งแต่บ่ายสองโมงครึ่งจนถึงห้าทุ่ม วันนี้มาคิวแรกตั้งแต่บ่ายสองครึ่งก็คือเห็นโล่งๆอย่างนี้ไม่ใช่ว่าไม่มีคนนะ คนเต็มทุกวันนะ ร้านเด็ดร้านดังแถวนี้เลย โอเค เดี๋ยวขออนุญาตกินต่อก่อนนะคะ ฝากรบกวนกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้มดด้วยนะ เลาะร้านเด็ดเทปนี้ ถ้าใครอยากให้มดไปทานที่ไหน ไปทานอะไรแถวไหนยังไง คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วก็กดไลค์ กดแชร์เยอะๆนะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย กินก่อนแป๊บนึง ใช่ มาเพื่อเน้นทะเล ใช่ปะเขาเรียกว่ามันหรือเรียกสมอง <laughs> ก็คือ
ไม่แน่ใจอ่ะ
ก็คือกินกินก็คือกินอย่างเดียวไม่ได้รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับอาหารนะ กินผมไปด้วย